ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ยังอยู่กันต่อนะกับ JCB นะครับ เจ เอส สองศูนย์ห้า เอส ซี นะครับ ขยับขยายกันมาอีกมุมหนึ่งนะฮะเพราะว่า มุมนั้นนะฮะยืนถ่ายลำบากเหลือเกิน บางทีเผื่อบางจังหวะนะครับ อยากจะ ขยับหรือว่าอยากจะเดินหน่อยนี่ลำบากนะฮะ เดินไปแล้วจมนะครับ มิดข้อเลยนะฮะมิดข้อเข่าเลย เออ กับงานขุดลอกนะครับ ขุดลอกอ่างนะฮะอ่างเก็บน้ำนะครับ พื้นที่ก็ ฝั่งนู้นอีกฝูงหนึ่งนะฮะอีก สี่ห้าคันนะเป็น โคมัสึกันทั้งแผงเลยมั้งนะดูทรงละ แต่ไกลเหมือนกันนะแล้วก็ที่สำคัญคือ รถไม่ถึงนะ รถที่แบบ ธรรมดาชาวบ้านแล้วนี่ไม่ถึงนะ ต้องเป็นขี่มอไซค์หรือไม่ก็สิบล้อนะครับถึงจะไปได้นะฮะ หน้าฝนนะคุณผู้ชมลำบากกันหน่อยนึงนะครับ หนึ่งทีมงานจากเมืองเลยนะครับมี JCB มี สองศูนย์ห้า ซี จาก ซานี่มี Super X จากโกเบนะครับ แต่ว่าวันนี้ทำงานกันอยู่คันหนึ่งก่อนนะฮะ ที่เหลือรอ รอ maintenance <laughs> รอซ่อมนะฮะที่เหลือรอซ่อมกันอยู่ เอาว่ากันไปนะครับ ว่ากันไปนะหน้างานจริงๆก็ประมาณนี้แหละนะ มีทำงานมีซ่อมบำรุงมีเปลี่ยนอะไรอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่าเมื่อถึงกำหนดอายุเมื่อถึงกำหนดระยะเวลามันก็ต้องมี อของที่มันพังมันชำรุดนะครับก็ต้อง ซ่อมแซมกันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ฝากกดติดตามกันหน่อยแล้วกันนะครับหายไปนานเหมือนกันนะ <laughs> หายไปนานเหมือนกันไม่ได้อัพคลิปเลยนะครับ ด้วยงานประจำที่มีก็ก็เยอะเหมือนกัน นะครับมีเยอะนะฮะ วันไหนว่างนะฮะวันหยุดก็มาถ่ายได้ก็มานะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าชื่นชอบนะครับในมุมมองที่ผมนำเสนอนะฮะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ทั้งทาง YouTube นะฮะหรือว่าจะเป็นทาง เพจนะครับ Facebook ก็ชื่อเดียวกันเลยนะครับเด็กชายก้องนะฮะ ชื่อเดียวกันเลยหรือถ้าจะสะดวกทาง YouTube ก็ ก็ว่ากันไปนะครับก็ว่ากันไปนะฮะก็ขอบพระคุณกันมากๆเลย เมื่อคลิปที่แล้วนะครับไปอยู่ข้างหลังมา เสียงนี่บอกเลยว่ากระหึ่มมาก นะกระหึ่มนะแต่ว่าตัวนี้นี่ผมยังไม่ได้หาสเปคนะครับ คือมาถึงก็ใส่กันเลยนะนี่เป็นคลิปที่สองนะครับมาใส่กันเลย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ตัดนะฮะถ่ายยังไงก็ลงไปอย่างนั้นเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า โปรแกรมตัดต่อผมนี่มันมันหมดอายุนะ มันซื้อไม่ได้ <laughs> มันหมดอายุแล้ว นะกำลังหาทางซื้อมันอยู่ นะ ก็อาจจะมี บ้างนะที่อาจจะภาพตะกุกตะกักนะไม่ได้ตัดอันนี้ก็ ก็อย่าว่ากันนะ พอดีว่าคลิปตัดต่อยังมีปัญหากันอยู่นะครับ สุดหล่อจากเมืองผู้ดีนะครับ JCB โอ้แกก็ขับได้เนียนเหมือนกันนะ ขุดได้เนียนเหมือนกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาไป เดินไปดูข้างหลังครับ อ่า ฝั่งนู้นก็จะมีเหมือนกันเป็นโกเบนะครับแล้วก็ฮิตาชินะฮะ แต่ว่าผมยังเดินไปไม่ถึงนะครับฝั่งนู้นนะฮะ ไม่รู้ว่าเห็นไหม <laughs> รถยนต์เข้าไม่ถึงนะฮะต้องเดินอย่างเดียว โอ้ ถ้าเป็นหน้าแล้งนี่ก็คง ขับไปได้เลยนะฮะ แต่นี่มาหน้าฝนนะสุ่มสี่สุ่มห้านี่เจ๊งนะครับ ก็ว่ากันไปนะฮะ ก็ว่ากันไป เป็นบรรยากาศนะครับการ เดินทางไปถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเอา มาฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้ครับคุณผู้ชม เอาข้างหลังกันนี่แหละ มาอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้แหละ เสียงเครื่องมันจะได้เพราะๆกันหน่อย เป็นงานโยนดินนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าสิบล้อน่าจะเข้าไม่ได้นะฮะ สิบล้อนี่เข้าไม่ได้อยู่แล้วแหละ งานโยนดินงานโยนดิน แต่บุ้งกีนี่ไม่ใหญ่มากนะฮะ น่าจะอยู่ประมาณเรท ศูนย์จุดเก้า หรือไม่ก็ ศูนย์จุดแปด ประมาณนั้นนะ โอ้ ข้อเสียของการใส่รองเท้าแตะมาลุยโคลนนะ ยืนตรงไหนก็ไม่ได้ จมไปหมดเลย เออ เอาละฮะคุณผู้ชมครับ ถ้าใครที่เข้ามาชมนะฮะก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ